อรุณสวัสดิ์ค่ะ เดย์สองครองใจหรือครองแข่ง อืม พูด วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่ osaka กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วิวข้างนอกนี่คือแบบ โยโดบาชิ แก คือมันเลิศนะ ฉันพักแบบใกล้ห้างแบบทุกอย่างใกล้หมด แต่ถามว่ามีเวลาไปไหมก็ไม่มี เพราะว่ากว่าจะกลับมากว่าจะไปเดินทำนู่นทำนี่เสร็จก็ โอ้โห ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะทุกคน เป็นไปได้ มันเป็นไปได้ การมาเที่ยวที่ เหมือนมาเที่ยวไหมอะ เหมือน ก็คือมาเที่ยว วันนี้ฉันก็จัดหนักจัดเต็มเนาะ แบบว่าแต่งนงแต่งหน้าให้มันเหมือนสาวญี่ปุ่น เออ มันไม่เหมือนเลย เหมือนไหม ถ้าเหมือนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ถ้าไม่เหมือนก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้ค่ะ คิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปกันที่ Godzilla นะคะ ก็ ที่เขาแบบว่ามี Godzilla เนี่ย แล้วเขาวิ่ง เข้าไปในปากมันอะ นั่นแหละ ฉันไม่เคยไปแล้วก็ไม่เคยดูรีวิวด้วย ก็ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมๆกันแล้วกันนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้พี่ปางนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เอาล่ะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
After leaving Ashiya, we will be stopping at.
สวัสดีทุกคน ดีนะ สวัสดี สวัสดี ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่สถานที่ที่จะเจอก็อตซิลล่าตัวเบอเริ่มเทิมแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณนั่งรถไฟนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต่อรถบัสอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ มันจะเป็นสถานที่เหมือนเป็นสวนเป็นอะไรเยอะแยะเลย อุ้ยมีนกด้วย นี่เราก็จะกดชานะคะ ก็หยอดไปเลยนะ หนึ่งร้อย นี่ แล้วก็มากดเลย เอาไหม มานิ้ว ว้าวออกมาแล้วหอมชะมุด
ฉันซื้อกาแฟมา เขาเขียนว่า
Fire Black Fire กาแฟ ที่มีความร้อนแรงกินแล้วตาจะตื่น
อืม ฉันรักพีช อร่อยมากดม
ฉัน หืมกินปากแก
ไม่ใช่
หอมมาก
มันหอมมาก
เออแต่ชีสก็หอม
พีชที่ญี่ปุ่นนะเขาแบบ ผลิตภัณฑ์โห
แกกินแบบ
ทำไมมันเข้มขนาดนี้อ่ะ
น้ำดำไหม
โอ้ดำมาก
แรงอ่ะ
แต่อันนี้อร่อยกว่าเชื่อดิ
ใช่ไม่ฉันจะตื่น
ไม่ตื่นหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนก็ยิบย่อยกันมาเยอะแล้วบรรยากาศดีๆไปเก็บบรรยากาศกันดีกว่า ไป นี่เจ๊แป้งบอกเจ๊แป้งไปนารูโตะมาก่อนนะทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยเขามีอัปเดตเข้ามาก็คือเป็นนี่ค่ะทุกคนค่ะน้องก็สิ
ใช่ น้องก๊อตจิล่า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสวนที่เป็นสวนยายบะด้วยนะ
ใช่เขาจะจัดในสวนตรงนี้ค่ะ
ใช่เป็นสวนยายบะ
มันเป็นอีเวนต์พิเศษคือมันจะมีอีเวนท์ที่ว่าเราอ่ะจะไปเดินชมใช่ไหมแล้วเขาจะมีเป็น standee อะตั้ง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 แล้วก็เป็นแสง
อ๋อสวยนะ
ใช่ตอนกลางคืน
ก็คือไม่แน่ใจว่าเราอาจจะทันไหมที่จะได้ดูมันนะคะแต่ก็ถ้าเกิดว่าทันเราก็จะถ่ายถ้าไม่ทันเราก็ไม่ถ่ายนะ
ใช่ค่ะ ไม่ทันก็ไปดูใน YouTube
ใช่ค่ะแต่ก็มันคือสิ่งที่บางชอบก็คือบางชอบความแบบต้นไม้ชอบความดอกไม้เป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วเห็นแล้วรู้สึกอยากจะเด็ดแต่
ตีนะ
<laughs> ไม่
ตีนะ
ไม่คือแบบเมื่อก่อนอ่ะชอบทำไดอารี่ไงแบบเนี้ยก็จะแอบเอาไปทับอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเราไม่ทำนะคะ สักนิดแล้วกัน
ไม่
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะห้ามทำนะไม่ดีไม่ดีบอกเลยไม่ดี
บ้า ชั่ว เด็กชั่ว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ทำไดอารี่ก็คือปลูกเองนะทุกคน ดีมากที่แม่งดู เอ็ก็กำลังนั่งรถไปนะคะรถนี้ราคาห้าร้อยเยนนะคะทุกคนแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วให้เรียบร้อย แล้วก็จะซื้อตั๋วอีกทีก็คือข้างหน้านะคะข้างหน้าแบบเราจะเข้าอะไรก็ซื้ออันนั้นเนาะ
เดี๋ยว โอเคเพราะ
ลดราคาห้าร้อย
ลดราคาห้าร้อยเยนลดราคามาก
Let's go.
ว้าวอันนี้เป็นยายบะช็อปนะคะทุกคนก็คือเราสามารถซื้อของฟงของฝากได้ น้องมีอะไรอยากได้อะไรไหมคะไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวซื้อให้ฝากนะ มาถึงโซนที่เรามีก็อตซิลล่าแล้วนะคะทุกคน Oh my god
ฉันจะโดนกินแล้วฉันจะเป็นอาหารที่ดีที่สุดฉันรับรองเลยว่าฉันจะเป็นอาหารที่แซ่บ แล้วก็อร่อย ตื่นเต้นมากค่ะเรากำลังจะเข้าไปในปากนะก็คือเราจะได้เห็นทั้งหมดเลยว่าก็อตซิลล่าเนี่ยมันจะกินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอลูกกระเดือกไหมหรือเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเจอแบบว่า ฟันผุหรือเปล่า เฮ้ยพี่ไก่ว่าก็อตซิลล่ามีฟันผุไหม
น่าจะมีนะ
เออเราไปดูฟันผุก็อตซิลล่ากันดีกว่าทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันแล้วนะคะทุกคน นี่ซื้อเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปบนหอตรงนั้นนะโอ้ยฉันตื่นเต้นไม่ไหวแล้วแก คามากนะคะทุกคน
เป็นเวอร์ชันที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะสำหรับพี่อ่ะ
นี่
ของหนูว่ามัน
ว้าว
ซาลาเมน
I love it
ปลามันจะเล็ก
จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะคะทุกคน ก็ราคาที่เราใช้ไปทั้งหมดปริมาณสุทธิก็คือ สามพันแปดร้อย ค่ะ เราต้องรวบรวมการ์ดให้ได้ทั้งหมดสามใบนะคะนี่ก็จะเป็นการ์ดที่มีข้างหลังแบบนี้นะถ้าเกิดว่าประกอบกันแล้วเนี่ยน่าจะได้เป็นตาโลโก้นี้พอดีเป๊ะเลยโอเคเราได้ mission แรกมาแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยโลกกันค่ะ ที่ที่เราจะขึ้นไปนะคะก็คือหอตรงนั้นนะ เขาบอกมันมีทั้งหมดสาม stage นะคะ stage แรกที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราต้องไปดูหนังก่อนพอเราดูหนังเสร็จปุ๊บนะคะทุกคนเราก็ออกมาเพื่อที่จะไปโหนเข้าปากนะคะมันจะเป็นเรื่องราวว่าแบบ ก็อดซิลล่ามันขึ้นมาจากน้ำแล้วเราก็โจมตีมันให้มันสลบอยู่ที่นี่ก็เอาตายแหละแต่ไม่ตาย แล้วเราก็ต้องเข้าไปสำรวจมันในปากนะคะพอเราสำรวจเสร็จปุ๊บเราก็ออกทางตูดมาเพื่อยิงสิว เนี่ยนะที่เข้าใจนะโอเค แล้วแต่ละฐานเราก็จะได้การ์ดมานะคะการ์ดที่โชว์ไปให้ดู อีกรอบก็ได้ นี่นะเข้าทางนี้เลยนะคะทุกคนอุ้ยน่าตื่นเต้นชะมุด นี่นะเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ว้าวศูนย์วิจัย นี่เลย
แล้วเข้าใจทุกคนไหมคะ
เนี่ยต้องเก็บนะคะทุกคนอ่ะ ก็เก็บกันครับ เออมาหนีไปซะหนึ่งจุด อ๋อ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ใส่ชุดสูทเรียบร้อย ใช่ไหมแป้ง
ใช่จ้ะ
This is a suit
เหมือนแบบว่าเราจะไปนั่งคาซีดอะ
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกู้โลกกันนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ปางจะให้ดูบรรยากาศนะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า Let's go
オッケー。じゃあ体重後ろにぐるっと持ってきてもらって座る感じで。
อ๋อใช่ไหม
オッケー。じゃあ足前にブラーンって出してください。足前にブラーン。オッケー。
โอเคนะ
オッケー。
อืม
じゃあ行きますよ。せー。
บายบาย
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งกดไหมเสร็จแล้วโอ้เราช่วยโลกไว้ yes เราช่วยโลกไว้ เย้นี่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการโพสต์ Instagram Twitter หรือว่า Facebook นะคะ ก็
ก็อย่างที่เจ๊แป้งพูดไปนะคะทุกคนถ้าเกิดเราโพสต์อินสตาแกรมเนี่ยเราจะได้จับรางวัลนะ
รางวัล จะเป็นรางวัลด้วย
ซึ่งพี่ปางก็เตรียมปลดล็อกโทรศัพท์เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวจะต้องหมุนอันนี้หมุนอันนี้นะจ๊ะตอนทุกคนก็ง่วนกับการโพสต์อยู่นะครับทุกคนสีขาวจะได้โปสเตอร์นะทุกคนแต่ถ้าสีเหลืองเราจะได้ทีเชิ้ต
Okay, uh, please, wait.
เอาเร็วเลยเอาเลย I'm ready
Okay.
I'm ready
นี่มาปังจะได้ทีเชิ้ตอ่ะ
อยากได้ทีเชิ้ต
Okay, next. You free.
Let's go let's go let's go
ทีเชิ้ต
ทีเชิ้ตทีเชิ้ตทีเชิ้ต
ได้สีขาว
อุ้ยขาวจั๊วเลยอ่ะบาง
ไม่เป็นไรใช้ของเจก็ได้อุ้ยนี่ก็คือโปสเตอร์ที่เราได้มานะคะก็คืออุ้ยดีน่ารักมีสองลายนะแต่เราได้สีขาวก็เลยได้รับอันเดียวแต่พี่กายได้ตั้งสองอันนะทุกคนเฮ้ยไม่เป็นไร
รางวัลน้องแล้ว
น่าอิจฉา
Godzilla!
ค่ะและในนี้ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ก็อตซิลล่านะคะก็จะมีรูปแบบของโมเดลต่างๆให้เราดูนะหลายๆเหตุการณ์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ทำตึกถล่มปุ้งปุ้งปุ้งมีมีตัวผีเสื้ออยู่ข้างบนมอสซาปะน่าจะดับน่าจะใช่จำไม่ได้แล้วก็จะมีเป็นรูปแบบของเรือดำน้ำต่างๆนะคะทุกคนนี่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นหัวเรือรบนะคะ ใครที่เป็นสาวกก็อตซิลล่าเนี่ยคิดว่าน่าไม่ควรพลาดจริงๆค่ะทุกคน เขาจำลองได้เหมือนมาก อันนี้คือแบบเหมือนคนกำลังวิ่งหนีอยู่เลยอะ เหมือนจริงๆทุกคนเหมือนจริงๆ ตัวใหญ่มากเลยถ้าเทียบเทียบสเกลกับแบบมนุษย์ธรรมดาแล้วเนี่ยเราเป็นเหมือนแค่แบบ เล็บเท้าน้องอะทุกคน ถือว่าเพลิดเพลินนะทุกคน เพราะว่าในนี้เนี่ยมีฉากต่างๆ มีแบบว่าเนี่ยเป็น เหมือนต้นแบบของยานต่างๆนะคะ ซึ่งพี่ปางอ่ะไม่ใช่สาวกก็อตซิลล่ายังรู้สึกอินขนาดเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวกเนี่ยก็ต้องอินมากๆแน่ๆ อุ้ยสัตว์ประหลาดแต่ละตัวคือทำได้ดีทำได้สวย ดูดีมากอะทุกคน นี่ ว้าว คือเหมือนเป็นร่างต้นแบบอะไรแบบนี้นะคะ ตัวโมเดลต้นแบบ โอ้ยนี่ดูนี่เขาโดนยิง นี่ตัวนี้ชื่ออะไรใครรู้เมนบอก อันนี้ก็จะเป็นโซนของก็อตซิลล่าหุ่นยนต์นะคะ ซึ่ง มันดูดีอ่ะทุกคนมันดูดีมาก อ่า นี่คือก็อตซิลล่าของจริงเลย นี่ก็คือจะตัวขนาดเท่ามนุษย์นะคะ แต่ว่าห้ามสัมผัสนะ อันนี้เขามีการจำลองฉากการต่อสู้นะคะ อ๋อ แล้วก็มีฉากการต่อสู้ของหลายๆตัวรวมกันอยู่ในที่นี่เลยนะทุกคน เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์จริงๆค่ะ อ๋อ พี่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี่เนาะ อันนี้เหมือนนกเลยอ่ะ เพื่อนๆมีก็อตซิลล่าในดวงใจกันไหมคะ แบบว่าตัวไหนที่ชอบมากๆอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ปางกันได้นะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกันต่อ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะไปกินของก็อตซิลล่าไหมนะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยก็อตซิลล่านี่แบบถูกใจหนูมากเลย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้ฟังกันเยอะๆนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้ว เอาละนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลยค่ะทุกคน นี่เหมือนเป็นยุคแรกๆเลยอ่ะ เพื่อเขาเต้นระบำกันอ่ะ โจ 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 อ่ามกันยก เออ น่ารักอ่ะ มันดูคลาสสิกมากเลยนะเนี่ย จากที่เราดูภาพ insert ไปนะคะ เราสั่งอาหารมาทั้งหมด สาม ชนิดนั่นก็คือเบอร์เกอร์ หมี่เย็นแล้วก็แกงกะหรี่นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามากินเริ่มจากแกงกะหรี่เลย เราจะไม่พูดเยอะนะเพราะเราหิวข้าวมาก อันนี้อาจจะมีการแบ่งไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนบางคนเนี่ยจกไปแล้วนะทุกคน
อุ้ยบ้าเลย
นี่ก็ตัวของแกงกะหรี่เนี่ยเขาก็จะเจ้มจนเจ้มจนหน่อยนะคะแล้วก็ตักจวงขึ้นมาชีสเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วจ้า
เฮ้ยแกต้องกินแบบนี้ด้วยนะเนี่ยปาก
นี่มาดิมา
เฮ้ยหาง Godzilla ใช่
ไม่ใช่ Godzilla
ไม่ไงแต่อันนี้คือเป็นหาง Godzilla มันเป็นแบบนี้ อ่าเราใช้หัวมังกรใช่ปะ
โบ๊ะมา เฮ้ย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 แมงวีลงไป เฮ้ย
ใช่หรอ
แมงวี
เฮ้ยไม่ใช่แมงวี
แมงวี
เอ้ามีแมงวี ก็นี่มันก็อยู่แถวแถวธรรมชาติอะเนาะ อ่ะไปก่อน
อ้าว โอ้ผม ก็คือเฟรนช์ฟราย
อร่อยนะ
อืม
แกงกะหรี่เขาเข้มอะ รู้สึกว่าเหมือนกับ
เค็มนิดนึง
เออมันมีความเค็มๆแล้วก็พอกินกับข้าวอ่ะก็โอเคเข้าเข้ากันลงตัว
ใช่ โรตีก็อร่อย
อืม
โรตียังไง
อืมอ่ะ
มันทำมาจากโรตีกรอบ
เออ
อุ้ย อยากโดนโรตกปะ
เนี่ยอร่อย
ใช่แล้วก็มาดูอันนี้นะคะนี่ก็คือเป็น Godzilla นะถ้าเห็นจากรูป เนี่ย
อืม
แล้วมาดูอันต่อไปนะคะอันนี้เป็น Godzilla นะซึ่งของปางอ่ะที่สั่งมาก็จะเป็นอันนี้เนื้อส่วนอันนี้แฮมเห็นปะมันจะมีสองฝั่งด้วยกัน
อ่าใช่ใช่ เนื้อแฮมไก่
อืมแล้วแป้งก็กินเป็นแบบไก่นะคะนี่
มับ อร่อยปะ
อร่อยไก่
ขอชิมดิ
ไก่กรอบมากแก
ขอลองชิมไก่หน่อยนะคะทุกคน
เฮ้ย น้องสาวเกือบไปแล้ว
พี่สาว
อืม
อีกแล้ว
เนี่ย
มอมแมมเกิน อืมอร่อยอ่ะ
ถือว่ารสชาติดี
ฉันชอบฉันชอบไก่ ไก่มันกรอบดี
แป้งอร่อยมาก เดี๋ยวสุดท้าย
ครับผม
ตรงไปเย็น ตัวของโซบะเย็นนะทุกคนบางคิดว่า มันเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่เขาอร่อยที่น้ำซุป เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยเวลาเราเหนื่อยๆมานะ เรามากินอะไรเย็นๆอ่ะมันจะเข้ากันได้ดีมากเลย
อ่าตัดเลี่ยนด้วย
ใช่ อันนี้เหมือนเป็นอะไรรู้ปะหมี่หยก
เออ เอ็ม เค เนี่ย อ๋อ ผมม้วนมาม้วนมาไกลมากอ่ะ
ไม่ไม่คืน
แต่ได้มาสี่เส้น
เขาให้ไข่มาด้วยนะทุกคน ไข่อ๋อ
โอ้ย ม้วนม้วนแปดปีละ
เออไม่เป็นไร ไม่ม้วนแล้วจ้ะ นี่นะคะ เราก็เอาไป ลนๆกับไข่นิดนึงนะทุกคนนี่อุ้ยแอบเจอไข่แดง
จุ้ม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 
อุ้ยจะติดไข่แดง นี่
น่ากินค่ะ
แล้วก็ชิมเข้าไปเลยนะคะ
เป็นไง ฉันว่าเมนูเนี้ยดีสุด
สดชื่น
เพราะว่ามันไม่เลี่ยนจนเกินไปแล้วตอนเนี้ยอากาศคือมันร้อนมากด้วย
ใช่ใช่ ใช่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน แล้วถ้าเกิดของหวานเนี่ยมันน่าอร่อยจริง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ
ไอ้ปลาแมลงวันทองเพราะมันเหม็นสุด
มันตอบพี่ป๊อปมาก่อนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่อาหารหวานค่ะ บ๊ายบาย ว้าว นี่ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าขนมหวานนะคะ มันมีหลากหลายชนิดมากเลย แต่ ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ กินไม่ไหว พี่แป้งจัดดิ อ้ำหนึ่ง
เพราะนะ เพิ่งรีวิวของตัวเองไป
เอาเร็วๆหน่อยหน่อย หนึ่งสองมับเขาให้
อ
อืมรสชาติคงไม่ต้องพูดถึงนะคะ
ืม
มันคงอร่อยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ด้วยความที่ข้างในมันเป็นไอศกรีมนะทุกคน มันก็น่าจะ perfect ไปในอีกระดับหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่า เอ้ย มันมีแค่เมนูเดียวหรอ ไม่ใช่นะ มันมีอีกมากมายเลยเนี่ย มีทั้งน้ำ มีทั้งของหวานของคาว
ใช่แล้วก็มีตัวนี้ด้วย
ใช่ ไอตัวนี้น่ารักอะไส้เดือนน่ารักอะ
ไส้เดือน เฮ้ยมันคือจริงก็ซิล่าเฟ้ย
เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการมาเที่ยวชมด้านในก็อตซิลล่ากันนะคะ เราเห็นทั้งฟันผุเห็นทั้งร้อนใน เห็นทั้งลิ้นไก่
มีด้วยเหรอ ฉันเห็นแต่เขากำลังสร้างอยู่และสร้างไม่เสร็จ
เออ ก็นั่นแหละ เราเห็นหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Godzilla โมเดล หรือแม้กระทั่งกิจกรรมมากมายเลยบอกเลยว่าสนุกมาก ๆ ค่ะ เอาว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของ SoomnyVivii และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
กระดิ่งดุกดิก กดกระดิ่งดุกดิกดุกดิก
สำหรับวันนี้พี่ฟาง พี่แป้ง พี่ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไปนะคะ
บ๊ายบาย ปิ้ว
และเราก็เดินกลับกันยังมีความหมาย ฮุเร่ <laughs> ถ้าถ้าพูดสนุกภาษาจีอาภาษาญี่ปุ่นคือทาโนชิเดสกะ
楽しい。
ทาโนชิเดสกะ
楽しい。
โอ้ย อันนี้ก็คือเที่ยวกันจนดึกดื่นนะคะ แล้วก็ไม่มีรถนะ ต้องเดินไปเอง แล้วซึ่งที่ที่เราจะเดินไปก็คือตรงนู่น Oh my god จะทันไหมสองทุ่มสิบเอ็ด แล้วแล้วแล้วเราต้องรีบแล้ว โอเคค่ะ เราเจอแล้วนะ เราก็ต้องเดินต่อกันอีกสักนิดนึงนะคะ ก็เส้นทางน่ากลัวเล็กน้อยแต่เฮ้ยเขาครอบคลุมนะทุกคน เขามีทางเดินให้เราทุกที่จริงๆ เหมาะสำหรับคนชอบเดิน เฮ้ย เฮ้ย ป้ายรถ Oh my god I found it ว้าวได้วิวดีๆแบบนี้ด้วยทุกคน เออ มันก็คุ้มค่าน่าอยู่ หน้าเต็มเวอร์ จะมาได้ไหม จะมาหรือเปล่า
รถบัสมาไหม
รถบัสมาไหม
จะมาหรือเปล่า
จะมาหรือเปล่า รอบสุดท้าย มาเลย แล้วกลับแล้ว แล้วโดนทิ้ง การไปหาอะไรทานในครั้งนี้นะคะ เราก็จะพิเศษหน่อยก็คือเราจะปิ้งเองนะ เป็นท่าเรือประมงที่มินาโตะ